สวัสดีค่ะปู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสวัสดี
คร
ปู่สวัสดีค่ะ
ครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่อง ทั้งช่องพรพารวยสุพารวยสาวอ้อพามวลบาวไส้น้ำโศกช่วยหัวเมงเอตู่พารวย
ของแท้
สาวสาวออกข้อมูล
สาวอ้อพามวล กูหัวขวนทามเต็มเมื่อคืนมึง
ดีใจหลายปู่
ดีใจร้ายเนาะพี่น้อง
ค่ะ
ว่าดีใจ
สั่งไป
รวยยกช่องเนาะรวยยกช่อง
จังใดเนาะล้านแตกเนาะ
รวยยกช่อง
ทั่วประเทศ
ผู้แตกหลายก็แตกหลายผู้แตกหน่อยก็แตกหน่อยแล้วตามบุญตามบารมีเนาะ
นับแต่สามบาท
ปูนอนหลับอยู่บ่ครับเมื่อคืนนี่
สามบาทห้าบาทสิบบาท
นอนบ่หลับกู ดีแก่ในเอฟ
<laughs>
<laughs> ดีใจ
ซีแฟนช่องเอหนึ่งพอนอนบ่หลับเอาเอ็มร้อยห้าสิบ
ครับเอ็มร้อยห้าสิบ
อ่า
กาแฟสามสี่แก้ว
เออ
แบนอีกบัดเนี่ย
โอ้โห
มันมาร่วมกันอยู่ในนี่มันจะไหนมันสิรับได้บัด
นำ
ครับผม
มันตีกันติปู่
ทั้ง โอ้ยเขาตีกันก็จะว่ามันขึ้นบอลว่าตาจะเป็นแบบนี้จะไหนก็นอนได้เงียบเดียว ทำนอนบ่หลับหลับไปเท่าเดี๋ยวนี้มันนั่งสงอยอยู่นี่ทำนอนบ่หลับดียังว่ามีลูกมีเต้าซอยพักกันรับโทรศัพท์ นะพี่น้องก็ดีใจ
เอา บัดถ้าเที่ยวลงไปกรุงเทพเฮ็ดได้สิผู้ใดขับรถให้ล่ะปู่
ช่วยหัวหมีครับรถไหน
โอ
ผู้ที่เดินทางบ่ครับเมื่อนี้
้
มีเดินทาง
ไปยังง้อปูนอ
ไปรับเอาลูกชาย
ครับผมรับลูกไส้โอ้ลูกไส้รูป
ไปรับเอา
ได้
รอ
ลูกชาย
ลูกชายรอ
ได้ทราบว่าลูกศิษย์ลูกหาทางปทุมถือยังไงเนาะพ่อเนาะ
เดือดยังไงให้เจ้าซื้อลูกชายถวาย
โอ
ค่ะส
สาธ
้
าธุ
เฮาสิบ่ได้รุ่น
เออทะเบียน
เออ
ป้าย
รถ
ทะเบียนรถบ่
ทะเบียนมาจัดกับเขาวรายวันนี่
ค่ะ
กับ
ป้ายป้ายทะเบียนพ่อกะ ทราบไปเบิ่งอยู่ในหันเนาะ
ค่ะ
จ้า
ก็อยู่ในม้วนที่พ่อบอกได้ไงนั่นแหละ
ค่ะ
โอ
ค่ะโอ
โอ้้ยคักขนาด
้
ค่ะ
สุดยอดเลยบัดทีนี้เนาะ
ยอดเลย
บอกว่าท่านใดให้พี่น้องถ้าเบิ่งเอา
ถ้ารอรุ่นเอา
ค่ะต้องลุ้นเนาะ
รอรุ่น
รอรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะพี่น้องค่ะรอลุ้นรอลุ้น
แล้วก็จะได้ไปแวะไปกินข้าวร้านลูกศิษย์ลูกหาพร้อม
อื
นะเดี๋ยวพี่น้องสิเห็นดอกเดี๋ยวพี่น้องสิเห็นดอก
มสาธุ
ว่าเป็นงวดเมื่อก่อนเขาเจ้าก็พาไปกินข้าว
โอ้แซ่บหลายพ่อเอ้ยแซ่บหลาย
โอ้ยที่เห็นที่เห็นที่เห็นถ่ายลงคลิปอยู่เห็นถ่ายอยู่
แซ่บหลาย เอ้นั่นล่ะนั่นล่ะ
ไป หมอเก้าบ่ปู
ปาดอืม
ไปหมองเก้าไปหมองเก้า
โอ
สวัสดี้ครับ
ไปที่เก่าเวลาเดิม
เพิ่นโทรมาหาปูบ่
ครับ
นะโทรมา
แม่นครับ
ค่ะ
โทรมา
ใจปูไปอีกเด้
ให้ปูไปอีก
ครับ
นะแล้วก็ลูกเต้าปูเพิ่นซื้อลูกชายถวายกัน
ธนาคาร กรุงศรีครับ
อยากให้พ่อลงไป
อ
ที่ลงไป
ื ม
เบิ่งไปครับมันสิขับฮอดบ้านบ่พูดน่ะ
แม่น
<laughs> หอดหอดปู
<laughs> ฮอดเป็นจั่งสิบ่ฮอดเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่
ฮอดบ้านบ่พูดน่ะ มามีหัวสั่นนึงอยู่
เอาลูกชายลูกชายมาฝาก
ใช่มาอีก
นะคะ
แต่ลูกชายไหมเด้อพี่น้องก็ถ้าเบิ่งว่า มันสิเป็นอันไหน
เนาะค่ะทางลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ได้หลายเนาะปู่เนาะเพิ่นก็อยากถวายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มันก็ได้หลาย อยากถวายก็เฮาก็กินศรัทธาบ่ได้
ค่ะ
กินในเมื่อกินศรัทธาไม่ได้เราก็ต้องรับลูกไว้
แม่นจ้ะ
ค่ะ
รับเอาไว้ ถือว่าเป็นลูกไส้หลานในร้านทำก็สิก็สิว่าเอาอีกแล้วล่ะทำมันได้ตัวนี้มาแล้วพ่อไปอย่างที่ลายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินมาทำบุญดีกว่า
เออมันสิบ่มีวันจอดได้
คัน
จะไป
บ่เนาะ
คันคันผู้ใดสิซื้อถวายก็คือเอาเงินมาทำบุญซะแม่นบ่ปู่
มองจอด เงินมาทำบุญซะ
ค่ะลูกศิษย์ลูกหาถือหลายค่ะปู่บอกแล้วว่ามาเห็นแล้ว
เพราะว่าคันนี้ขอให้ถวายเป็นคันสุดท้าย
คันสุดท้ายคันสุดท้ายคือสมัยตะกี้ว่า
เด้อพี่น้องเด้อค่ะมีบ่อนจอด
แม่นจ้ะ
ถ้าเจ้าซื้อรถตู้ถวายพ่อเห็นว่า
มีบ่อนจอด
ซื้อรถถวายปู่
จ้ะ
สี่แสนหกพ่อไปรับอยู่ตลาดเมืองท่องโอ้โหอยู่โลตัสแต่เนาะอยู่
ลูกนี่ล่ะพาไป
แล้วโลตัสพ่อโลตัส
โลตัสเนาะ อันนั้นอีแม่อยู่เวียงจันทน์น่ะ
ค่ะ
อีแม่อยู่เวียงจันทน์
ท่านนั้นเนาะปู่เนาะ
นั่นน่ะ
บารมีหนึ่งเกียรติได้ปู่ท่านก็ค่ะเนาะถวายสี่แสนค่ะ
บารมี เออ ถวายสี่สี่แสนหกเลยลูกสี่
อ่าสี่แสนหกค่ะพี่น้องค่ะ
ถวายรถตู้คันแรกเนาะปู่เนาะ
ซื้อรถซื้อรถให้
ค่ะขั้นแรกก็ได้
นั่นแหละ
พันหนึ่งเลยพี่น้อง
ไปรับน้ำกันกับปู่อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
คันแรกคันแรก
พี่น้องไปย้อนเบิ่งเห็นอยู่เนาะลูกเนาะ
ค่ะแม่นพ่อ
เห็นอยู่เห็นอยู่อันนี้ไปรับลูกชายคนเล็ก
งวด งวดนี้บารมีหยังปู่ลูกชายคันนี้คือคือ
นะ
คือว่าตาดาวพุ่นปู่
ได้ข่าวว่าเป็นเบนซ์พุ่น
ฮะเอ้ยยังกระทั่งก่อนแล้วเขาเบิ่ง
เออถ้าเบิ้ง
คือว่าหลายแสนอยู่เนาะ
เออ
ลุ้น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 
แล้วก็เบิ่งเอาแล้วก็เบิ่งเอาแล้วก็เบิ่งเอา
เดี๋ยวค่อยเบิ้งเอา
ไป
เออ
แล้วจะขี่มาจอดแล้วจะให้ถ่ายดู
เบิ่งได้อพี่น้องได้อว่า ไส้ปูสิรอซ้ำไห้นจงถ้าเบิ่งได้อ
โอ
เออ
พี่น้องเด้อ
ที่รอตำไหนแล้วก็วันนี้ก็เลขในจำนวนนั้นน่ะคือเลขที่พ่อบอกออกไปแล้ว
อืม
อื
เลขทะเบียนรถ
มีอยู่ในหันเลยแม่นบ่
ม
มีอยู่ในนั้นเลย
อืมอยู่ในหันเลย
อ๋อ ถ้าเบิ้งเอานะครับ
ค่อยลุ้นแล้วเนาะเฮาบัดนี้
คือสีมากกว่าวันที่หนึ่งนี่เนาะกูเนาะ
อืม
มา
มากกว่าวันที่หนึ่งบ่
ตาว่าสิไปวันนี้วันพรุ่งนี้ก็คงกลับวันศุกร์คือสิอยู่ร้านทำแหละ
โอ้วันศุกร์มา
วันศุกร์กับวันวันพระพอดี
มันพระพอดี
พอดีเขาต่ำเล่าแซ่บ
คือสิอยู่ร้านทำแหละแต่พี่น้องผู้ใดที่เบิ่งว่าปู่นาคจะให้เลขแล้วไปฉันสิได้เลขแล้วเวลาผมน้องก็ถามเนี่ย
ติดตามไปแล้วค่อยพูด
เพิ่นก็อยากถามล่ะเนาะ
วันตอนเที่ยงวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมมาแหละตอนเที่ยงพ่อก็ต้องให้เก่า
ทุกช่องคือเก่าแม่นแม่นพอบ่อยู่พอก็
ทุกช่องคือเก่าเหมือนเดิมพ่อก็ส่งให้
ส่งคลิปให้คือเก่า
พ่อก็ส่งพ่อพ่อบริอาจหลายดอกประมาณสามสิบสี่สิบนี่นี่ละ
จ้าส่งให้ทุกช่อง
เพราะว่านั่นเป็นเป็นสั้นก็โอนให้ลูกเต้าเล่าหลานนั่นแหละเบิ่งเก่าเบิ่งว่าให้ลงไปซะให้มันแล้ว
ให้พี่ให้น้องเพิ่น
เออ แต่มันแล้วมันทัวถ้ามันออกมาตัวนี้เนี่ยโอ้จะยิ้มยังไงลง
นะ
แน่
จะยิ้มยังไงลง
ยันยัน
สมพ่อว่าอยู่ถ้ามัน
ยิ้มหุบบ่ลงอยู่บ่ปู
ขาดแต้มเดียวได้พอแตกสามตัว
นะคัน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 มันมาอีกใจนึงพอหายเลยเนี่ย
ค่ะ
เออแม่นแม่น
ถ้าซ้ำนะพ่อก็
ได้
คืออยู่
ดีใจ
นั่งไห้แล้วดีใจเลย
ได้นั่งไห้ดีใจ
กูมื้อคืนนี่เขาเจ้าก็บ่หลับบ่นอนเขาเจ้าเบิ่งคลิป
ไห้แล้วดีใจ
บ่
ซุ่มอยู่วัดดีใจ
บ่
นั่นน่ะที่แม่นั่นเว้า
ดีใจได้พ่อแม่ได้เห็นบ่ผู้มานอนเฝ้าผู้นาค
เออ เออ
ได้กันเต็มเต็ม
ผู้ใดมานอน
ผู้ใดมาสวดมนต์เนาะมาขึ้น
มานอนวัดพระธาตุหนองมัดได้หมดทุกคน
อ่ามันขึ้นได้กันเต็มเต็มได้หมดทุกคน ได้หนักความนี้น่ะ
บ่ได้ก็บ่มาซื้อ
ได้ล่ะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านก็ถือเต็มๆเหมือนกันผู้ละสิบบาทห้าบาทว่าซั่น
เออว่าได้ผู้มาซื้อ เออนั่นแหละแพ้แพ้บุญแพ้
ที่แม่ว่า
ปูไป
กุศลไป
ได้นั่งไห้แล้วพอเนาะค่ะมันมาอีกตัวนึงได้นั่ง
เป็นบาทเพิ่นก็ว่า
คันมาอีกตัวนึงมันขึ้นเนี่ยมันมาแล้วสองห้ามันมาออกอ่าห้าสองแปดบ่
ไห้ ค่ะ
ถ้ามันเป็นสองห้า สองหนึ่งให้เลยเมื่อคืน
ไห้เลยติปู
อ่า
ให้เลยเพราะว่า
ใจ
โอ้ย
มันปลื้มปิติยินดีให้เลย
มัน
ค่ะ
ทันทีเพียงแต่แค่ว่ามันเป็นแปด
ค่ะ
บ่ได้ฟังฮอดเลขสามตัวท้ายนี่พี่น้องเมื่อคืนนี่ว่าสองหานะว่าเอาเลย
สองค่ะ
จะได้กลับมาฟังใหม่ว่ามันเป็นเลขตัวไหน
ค่ะ
ดีที่มันเป็นแปดถ้าเป็นหนึ่งพอให้เลยเมื่อคืน
ส
ค่ะสา
เออ
าธุ
ธุ
สาธ
เอาดีใจพีุ่น้อง
เอาละครับ แต่เบิ่งลูกชายไม่ปูนาคพร้อมนะครับเด้อลูกชายไม่เลขทะเบียนอยู่ที่หันมาหัน
บ่ต้องย่านว่าเออบ่ต้องย่านว่าเออ อ่าบ่ต้องย่านว่าพ่อปู่นาคเดินทางไปแล้วจะไม่มีเลขราวให้วันพุธ
อืม
พ่อกลับไปนี่ก่อนพ่อนสิลง อ่าไปกทมพ่อจะเข้าห้องพระไปขอคุณแม่ก่อน
สาธ
ขอเพิ่นสะก่อนขอได้เหมือนทุกครั้งนั่นแหละ
ุ จ้า
โอ้เดินทางก็ยังมีแนวทางให้อยู่แม่นบ่คะ
นะ มีแนวทางไหนอยู่ลูกก็ต้องห่วงเด้อพี่น้องเอาอีพ่อไปผู้ใดทีแต่ไหนก็จะได้เลขแล้วมีให้เหมือนเดิมพี่น้อง
ค่ะสา
เออมีให้เหมือนเดิมจะมาถามว่าผู้นาคได้เท่าไหร่ผู้นาคจะไม่บอกใครจนกว่าจะถึงเที่ยง
ปู่ส่งให้คือเก่า
จ้ะ
ถ้าเที่ยงตรงเป๊ะก็ต้องบอกพอส่งปิ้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 งให้ดูกันเรา
จ้ะ ฝากถึงผู้โทษถามเลยเนาะพอเนาะค่ะเที่ยงแล้วเด้อค่ะ
เออถาม
ค่ะสาธุ
เดี๋ยวนะ
รออย่างเดียว
เที่ยงตรง
แล้วก็รอทางช่องพร้อม
เที่ยงตรงอย่างเดียวไม่รอใครนะคะถ้าเที่ยงแล้ว
เราทางช่องพ่อ
เพราะว่าปู่สิเดินทางบางที่อาจจะนอน เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้นอนหมดมื้อหมดคืน
ขึ้นขึ้น
จ้า
โทรมาพอกับพอใครได้รับหรอกวิตาลูกชายรับ
จ้า
วันนี้ขับรถขึ้นยากทีนี้เนี่ยก็จะให้ลูกตุ๊กตอนรับแทน
แม่นเพราะว่าเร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 าขับรถเนาะ
ให้ลูกตุ๊กรับแทน เราขับรถลูกชายก็ไม่ได้นอนน้ำเนี่ยไปนี่กัน ไปเฮ็ดหลายอย่างอยู่เพราะว่าไปนี่จะต้องเข้าอุดรก่อน
คือเพิ่นได้หลายแม่นบ่ปู่เพิ่นเลยได้ถวายเฮาเลยเนาะ
มันเป็นเงินนิดหน่อยของข้าเจ้า
แม่น
เป็นเงินนิดหน่อยของข้าเจ้า
เป็นสบายรถบ่
เพิ่นถวายรถอาจารย์
ใช่
เงินนิด
พยัคฆ์
ลูกไส้
หน่อย
แหม
ขั้นสุดท้ายเลย
โอ้
ขั้นสุดท้าย
พอว่า
อาจารย์สบาย
มันสิบ่มีบนจอด
ไปขั้นขั้นนี่บ่ปูขั้นจอนี่บ่
เออ
แม่น
จ้า
โอ้อาสาธุนำครับ
เออท่าน สาธุนำกัน
ตอนว่ามันสิบ่มีหม่องจอดได้แต่จนแม่ครัว เอาเอาก็เอา เอาไปจอดขี่หลังกันเลย
ที่พวกอยู่ปูที่พวกอยู่
เอาสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นให้เฮาก็ต้องเอาต่ออย่าขัดศรัทธาเพิ่น
แม่แม่ครู่ก็สิว่าขับได้เทื่อละขั้นเด้อพ่อเด้อ
โอ้เตรียมเรียกถวาย
เออ
ขับได้เทื่อละขั้น
เออ
คือว่างันน่ะ
เด้อ
ถวายเนาะ
คือว่ามันหลายๆจนได้เอาออกไป
ขัดศรัทธาเพิ่นบ่ได้ดิ
ค่ะ
ตัดสถาบ่ได้บ่เบนก็สองคันแต่ก่อนเนาะ
ปู่ จ้า
เบนสองคันรถตู้คันหนึ่งฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งกระบะอีกคันหนึ่ง เอา แกนฮอนด้าแจ๊สน้อยคันหนึ่งจักสิจอดตรงไหนว่างั้นน่ะก็เลยว่าเอาเก็บไว้เพราะนั้นก็เลยเอาออกไป เอาออกตอนนั้นผู้นาคลำบากมากนะ
ค่ะ
ไม่มีเงินที่จะสร้างบ้านเลย
โอ้ตอนที่ว่าสิสร้างบ้านนั่นบ่ปู่
เออพอมีเงินที่สร้างบ้านก็เลยได้ขายจนมีทยอยออกไป
อืม
ดีว่าตอนนั้นน่ะคุณแม่ตะเคียนยังมาช่วยแสนสี่
ค่ะ ค่ะ
ได้เฮ็ดบ้านบัดนี้มาคุณแม่บุญเรือนมาช่วยสร้างพระ
ค่ะ
ช่วยสร้างพระช่วยสร้างบารมี
ค่ะ
แล้วพี่น้อง ทุกวันนี้นี่ ยกใส่เท้าเข้าใส่หัวไปเลย ถ้าวันที่หนึ่งถ้าล้านแตกพี่น้องเห็นว่าปู่นาคจะทำอะไร
ครับ
พี่น้องถ้าล้านแตกไม่รู้ปู่นาคจะทำอะไร
สาธุนะครับเด้อเอาสาธุร่วมกันนะครับวันที่หนึ่งนี่
สาธุสาธุเนาะค่ะเนาะสาธุค่ะสาธุ
สาธุครับ
แต่ว่ามั่นใจที่สุดเด้อนี่เขาว่าหันไทยน้องพ่อเนี่ย ลูกพ่อแหละมั่นใจเลขสองเจ็ดมากมาก
สองเจ็ดนี่มันใจล้านเปอร์เซ็นต์เล่นบ่ปู่
มันใจสองเจ็ดนะครับ
ให้ก็ล้านอีกไม่รู้นะ
อ้ายก็ล้านอีกสองเจ็ดเด้อ
สาธุ
สองเจ็ดเนี่ยคือว่ามันต้องมา
พี่น้องเด้อ อ่า คลิปนี้คือคลิปย้ำเนาะค่ะเนาะอืม
คิดว่าสองเจ็ดมันต้องมาคิดว่าสองเจ็ดมัน
ปูมั่นใจ
มัก
ต้องมา
ค่ะ
มักสองเจ็ดได้บ่ปูอ่า
เด้อเด้อ สองเจ็ดมันต้องมาแท้แน่นอนไม่ล่างก็บน
อ่าสา
เอ้ยสาธ
ธุ
ุ
ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
มัน